ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องคิงดั้มซิ่งวันนี้ก็ เราเอารถมาถึงแล้วครับ เสี่ยโตกำลังเอาลง ส่วนเจ้า 88 ขับรถเทรลเลอร์ให้
มาเป็นผู้ดู
มันอันนี้เนาะ น้องก็ รถเสี่ยโอ๊ตก็มาถึงแล้ว อันนี้ก็รถผมตัวนี้ก็ เจ้าโคมาสุ100 PC 100รุ่น2เหมือนกัน ก็ไอตัวนี้รู้สึกว่าทำงานจะ ไม่ค่อยคล่องตัวเลยเอา เจ้าฮิตาชิ 120 รุ่น 2 มาทำงานแทนวันนี้ ถ้าใครเอาลงไม่เป็นก็อันตรายอยู่นะครับเอารถลงเนี่ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวไปดู เปิ้ล115นะครับ เปิ้ล115มากับใครครับ เปิ้ล115มากับใครครับ
มาคนเดียวครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีใครมาด้วย สบายสบายตูดเลย
ไปเลยครับ
ก็ล้อครับ นี่ครับรถเสี่ยโอ๊ตก็แต่งประมาณนี้เป็นท่อเอส
รับตังค์ครับรับตังค์ครับ
โอ้ยรับตังค์ครับวันนี้
รับตังค์ครับรับตังค์วันนี้
เปิ้ล115บอกว่ารับตังค์ครับวันนี้
<laughs>
โอ้ชอบมากเลยครับ นี่ครับนี่ก็รถผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ ท่อ ผมทำท่อใหม่ที่ลงไป เมื่อวันก่อนนน เนี่ยครับ สวยๆ84ครับ84
ข้าวอยู่ไหนครับ
84
ข้าวอยู่หน้า10 ล้อเลยครับ
แล้วก็เบาะเคอร์กี้ ไม่รู้จะรอด วันหรือเปล่า กลัวปวดตูด
นั่นไรกัจจนานุ่มนวมรถไถแพ้มา
มาจาก
รถเตยบ่ เตยทางหลวงบ่
ก็จะขุดประมาณแถวนี้แล้วครับ ขุดลอกออกให้หมด เอาไปถมข้างล่างนู่น
ดินแบบงามเลยวะ เอาวะ เอาวะ
มุ้ยไฟอันนี้
ไปบ่เป็นให้มอน
น่ะมันเขาจะซี่บ่ได้
เอาดีๆตัวเอาตัวมองไหนมา
เอาดีแล้วไป
อันนี้ไปเพิ่นแต่ก็หลอกกลับไปก็มา
เนี่ยนะครับ ก็จะลอกตรงนี้ก่อน ตรง
ทุกคนหลอกไปเลย
เจ้าคุณปู่ของเรา
ไปเลยเหรอ
ก็จะลอกเอารถหกล้อวิ่งข้างล่าง เพราะว่าข้างบนนี่มันเปียก เนาะดินมันเปียก มันวิ่งยาก ก็จะลองลอกข้างล่างดูว่ามันจะวิ่งได้ไหม ดินมันก็จะเปียกๆหน่อย
ล้างรถน้ำมันจะเขามันยิ่งร่ม พอมีเหยียบก้าวแล้วทุนทางมันดังน้ำ
นะครับรถผม
ตอนที่สี่บ่ได้
จอดรอ แล้วก็88ของเราจะมาลองความแรงอีกครั้ง ครับโอเคครับงั้นจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปต่อไปให้ดู อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการติดต่อ ครับ สวัสดีครับ